ทุกคนครับ วันนี้เจรจามาแชร์จะพาไปดู ที่มาของการเจรจา เอฟ ที เอ ไทยกับสหภาพยุโรป หรือ เอฟ ที เอ ไทย อี ยู จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ยุโรปคือหนึ่งในตลาดที่มีมูลค่าการค้ามหาศาล และเป็นคู่ค้าที่สำคัญอันดับ สี่ ของไทย ที่ผ่านมากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ได้เจรจา เอฟ ที เอ ไทย อี ยู มาอย่างต่อเนื่องเลยละครับ เพื่อเปิดโอกาสทางการค้าและการลงทุนของไทยในยุโรป ซึ่ง เอฟ ที เอ ไทย อี ยู ก็คือความตกลงเสรีทางการค้าระหว่างไทยกับกลุ่มประเทศใน อี ยู ที่จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจไทยให้ทันสมัยและเทียบเท่าสากล โดย เอฟ ที เอ ฉบับนี้จะครอบคลุมเรื่องใหม่ๆหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน การอุดหนุนจากรัฐวิสาหกิจ การค้า และการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ จนถึงตอนนี้การเจรจาผ่านไปแล้ว หก รอบ โดยการเจรจารอบที่ผ่านมาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเรา และจะมีการเจรจารอบที่ เจ็ด เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียมครับ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ พร้อมเดินหน้าเร่งให้การเจรจา เอฟ ที เอ ฉบับไทย อี ยู ได้ข้อสรุปเร็วที่สุด ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเปิดประตูสู่ เอฟ ที เอ ฉบับใหม่ๆในอนาคตครับ